ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมี พระสวยๆนะครับหนึ่งรุ่นหนึ่งลังนะครับ มาแกะให้ชมนะครับ รอบที่แล้วผมได้มาหนึ่งลังนะครับ เป็น พระปิดตาจัมโบ้นะฮะหลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณออกที่วัดบางน้ำชนนะของหลวงปู่นงอภิชาโต ซึ่งหลวงปู่นงท่านก็เป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเปิดลังใหม่ทุกท่านชมเลยนะครับ ได้มาหนึ่งลังนะครับลังใหม่นะฮะใหม่ๆเลยนะฮะแกะซีลกันวันนี้เลย นะครับนี่นะฮะรุ่นนี้นะครับรายละเอียดนะฮะเขาจะ การันตีนะครับเนื้อก้นคกตะกรุดทองคำ2องค์นะฮะในลังนะ1องค์แล้วก็ ไม่ใช่นะนี่คือรายการแถมยกลังนะฮะเขาการันตี เนื้อชานหมากตะกรุดทองคำ1องค์นะครับ แล้วก็คือการันตีตะกรุดทองคำในลังประมาณ5องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ให้ท่านลุ้นนะครับ ก็เดี๋ยวแกะเลยนะฮะได้มา เดี๋ยวแกะแบ่งปันทุกท่านเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ วันนี้ไม่ต้องลุ้น นะครับ มาแบบสบายๆสไตล์ตูมตามรีวิวพระครับผม นะฮะ นี่เลยครับ เปิดลังออกมาฮะเขาจะมีชุดแถมยกลังอย่างนี้นะฮะมาในลัง นี่คือชุดแถมยกลังนะครับอ่ะ แล้วก็อันนี้คือตะกรุดทองคำนะ4องค์นะที่เขาการันตีมานะครับ ประมาณนี้นะฮะนอกนั้นก็จะเป็น รายการลุ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์พื้นที่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู รายการนี่คือ เป็นรายการแถมยกลังเดี๋ยวให้ดูแถมยกลังก่อนนะครับ แถมยกลังนะฮะวันนี้ไม่ต้องลุ้นนะฮะเดี๋ยวแจ้งเอาราคาเลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาเลย นะครับไม่ต้องลุ้นกันนะครับ นี่คือแถมยกลังนะครับ แถมยกลังก็จะเป็นตะกรุดทองคำนะฮะส่วนใหญ่ เป็นตะกรุดทองคำทั้งหมดนะฮะ ครับเดี๋ยวแกะให้ชมกันนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นตะกรุดทองคำนะครับ ในนี้มี4องค์นะฮะ มี4องค์นะฮะอ่ะฉีกเลยแล้วกันนะครับ ออกยากมากนะครับ มี4องค์นี่คืองานมาตรฐานนะครับ รุ่นแรกด้วยลูกค้านะครับเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับ จัดสร้างนะครับโดย ทีมงานเจริญพรนะครับ แล้วก็อันนี้คือแถมยกลัง4องค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลัง4องค์นะครับ ผมจะแกะให้ทุกท่านชมเลยนะครับ ซีลดีมากนะต้องบอกว่าซีลดีมากนะครับ นี่เลยฮะ เป็นเนื้ออะไรเอ่ย เนื้อดินกากยายักษ์ครับนะฝังตะกรุดทองฝาบาท5ดอกนะครับ นี่คือเนื้อดินกากยายักษ์นะฝังตะกรุดทองฝาบาท5ดอกนะครับ สวยๆแบบนี้ลูกค้า ให้ทุกท่านชมนะครับให้ชมใกล้ๆนี่คือเนื้อดินกากยายักษ์นะครับ นี่คือรุ่นแรกนะครับหลังยันนะรุ่นบูชาครูครับปิดตาบูชาครูหลวงปู่โต๊ะวัดบางน้ำชน เลข326นะครับนี่องค์นี้ใครเอาผมขอที่300บาทนะปิดมานะ ใครเอาขอ300เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ดินกากยายักษ์นะฮะตะกรุดทองฝาบาทนะฮะ5ดอกนะเอาไป300ครับใครปิดนะใครเอาปิดมา ครับขอ300เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ องค์แรกถัดไปมาดูรายการที่4อีก1องค์นะครับ การที่4อีก1องค์นะฮะ เขาซีลดีมากครับรุ่นนี้ต้องบอกนะฮะ ซีลดีมากครับสร้างน้อยด้วยครับสร้างแค่300ลังนะฮะนี่ อันนี้ก็รายการที่4เช่นกันครับผมนี่ เนื้อดินกากยายักษ์นะครับฝังตะกรุดทองฝาบาทนะครับ ตะกรุดทองฝาบาท5ดอกนะฮะองค์นี้เดี๋ยวดูเลขให้ องค์นี้ดูเลขตรงไหนด้านหลังด้านหลัง เลข126เช่นกันนะครับเอาไป300บาทลูกค้าปิดไป ในใครรับปิดไปเลยนะเอาไป300เท่ากันนะครับ ให้300บาทนะครับแบ่งไปนะครับ รายการที่3นะรายการที่3ก็จะเป็น รายการที่3ก็จะเป็นเนื้อก้นคกตะกรุดเงิน3ดอกปิดแผ่นทองคำแท้นะ นี่คือก้นคก ตะกรุดเงิน3ดอกครับ มาดูกัน มาดูความสวยครับ โอ้โห ดูครับ เนื้อก้นคกครับลูกค้า ตะกรุดเงิน3ดอก ปิดแผ่นทองคำแท้นี่คือแผ่นทองคำแท้นี่ แผ่นทองแท้ตะกรุดเงิน3ดอกครับ เลข152นะ นี่สวยงามมากครับ นี่ไง ก้นคกตะกรุดเงินปิดแผ่นทองคำแท้ใครรับองค์นี้ขอ400นะครับใครรับองค์นี้เอาไป400นะครับนี่สวยๆเลย เอาไป400บาทใครรับขออนุญาตเก็บใครรับแคปมาเลยนะฮะ เอาไป400นะครับแบ่งปันทุกท่านไปฮะเก็บไว้ก่อน รายการที่2นะครับ รายการที่2อันนี้คือ เนื้อก้นคกตะกรุดทองคำ2ดอกปิดแผ่นทองคำแท้นะตะกรุดทองคำนะ2ดอกนี่เลยฮะ องค์ทีเด็ดของเราครับ รายการแถมยกลังฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายการการันตีในลังนะครับ นี่ก้นคกตะกรุดทองคำ2ดอกครับ โค้ดเงินด้วยฮะแผ่นโค้ดเงินด้วยครับนะฮะ เลข53นะครับนะเลข53นะฮะนี่ นะครับเห็นไหมฮะใครรับองค์นี้นะเปิดไว้ที่500บาทนะครับนะเดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับคนโทรมาแล้วนะครับ ใครรับองค์นี้เปิดไว้ที่500บาทนะครับ500บาทนะใครรับปิดมาเลยนะครับเลข53นะครับเนื้อก้นคกฝังตะกรุดทองคำแท้2ดอกปิดแผ่นทองคำแท้ด้วยนะครับนะใครรับปิดไว้ที่เปิดไว้ที่500บาทนะครับผมจะให้ดูนะครับรายการ ที่เป็นรายการการันตีในลังนะซึ่งปกติแล้ว4องค์เนี้ย ปกติเราจะได้ลุ้นกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ นะทุกท่านไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ราคาแบ่งปันนะครับไม่ต้องลุ้นเลย นะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวให้แบ่งปันกันไปเลยเดี๋ยวแกะให้ดู นะครับมาเริ่มจากองค์แรกกันก่อนนะครับ องค์แรกก่อนนะฮะซีลดีมากฮะต้องบอกว่าเขาซีลมาอย่างดีครับนะฮะต้องบอกว่า สร้างน้อยครับ300ลังนะครับดูองค์แรกก่อนนะครับ เปิดขึ้นมานะองค์แรกนี่เลยฮะตะกรุดทองคำครับองค์แรกครับ นี่องค์แรกนะ นี่ครับเป็น ตะกรุดทองคำนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ชม รายการที่นี่ดูใบรายการตรงนี้นะลูกค้านี่นะ รายการที่ 1.13 นะฮะ นี่ชัดเจนนะ 1.13 นะฮะตะกรุดทองคำนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมดูใบรายการให้นะครับ 1.13 นะครับเนื้อเหล็กไหลเพลิงตะกรุดทองคำ1ดอกครับนี่ใน1ลังมีแค่1องค์นะครับ นี่เลยครับเนื้อเหล็กไหลเพลิงครับ สวยมากๆครับ เนื้อเหล็กไหลเพลิงครับเลข181ครับหามเงินหามทอง นี่นะใครเอาขอที่500บาทครับมาใครรับปิดมาครับ ตะกรุดทองคำครับเนื้อเหล็กไหลเพลิง นะครับขอ500บาทครับใครรับปิดมานะครับใครรับปิดมาเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนนะฮะ องค์ถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับเขาซีลดีมากนะต้องบอกอย่างนี้ ซีลดีจริงๆนะครับ อันนี้คือ รายการที่11 1.20 นะฮะ 1.20 นะฮะ 1.20 นะครับก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ โรยมวลสารเก่าฝังตะกรุดทองคำ1ดอกใน1ลังมีแค่1องค์นะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมนะครับ สวยงามมากลูกค้า เลข50นะฮะเลข50หลังยันนะหลวงปู่โตครับเลข50สวยมากนะครับเห็นไหม สวยมากครับ ชัดเจนนะครับใครรับเอาไป500บาทครับ ใครรับเอาไป500นะครับ ใครรับไป500นะครับมาดูอีกนะครับ ดูอีกนะครับ นะครับอันนี้คือรายการที่ 1.1 นะครับนี่ 1.1 โอ้โห 1.1 นะนี่ 1.1 ก็จะเป็นเนื้อชานหมากฝังตะกรุดทองคำ1ดอกใน1ลังมีแค่1องค์นะครับ เนื้อชานหมากนะครับสวยๆเลยนะนี่ เนื้อชานหมากครับโอ้สวยมากลูกค้า เป็นไง ฝังตะกรุดทองคำ1ดอกครับเนื้อชานหมาก ว้าว เลข95ครับเปิดให้500บาทดูจีวรเน้นเลย ใครรับปิดไปครับ500นะครับ500นะครับ มาครับตะกรุดทองคำนะนี่คือเซ็ตตะกรุดทองคำนะฮะ ให้เลือกเอาเลยครับไม่ต้องลุ้นครับหลายท่านบอกโอ้ไม่อยากลุ้นเลยอยากเลือกอยากเลือกไม่อยากลุ้นนะครับบางท่านบอกอย่างนี้ ผมจัดให้เลยนะให้ท่านเลือกเอาเลย นี่ก็คือ รายการที่ 1.6 นะครับดู 1.6 ก่อน นะไปรายการนะครับ 1.6 คือเนื้อผงธูปฝังตะกรุดทองคำ1ดอกใน1ลังมีแค่1องค์นะครับ เนื้อผงธูปนะอู้สวยมาก ผงธูป108วัดนะครับนี่ สำคัญเลยคือวัดประดู่ชิมพีครับนี่ เนื้อผงธูปฝังตะกรุดทองคำครับ ใครรับเอาไป500บาทครับนี่เลย เลข29นะครับเอ้ยเลข24นะลูกค้านี่24 24เลข24ครับนี่เนื้อผงธูป สวยๆนะครับทีนี้มาดูสำหรับคนที่อยากจะเหมาบ้าง คนที่อยากจะเหมา4องค์นะฮะ ตะกรุดทองคำ4องค์เลยนะครับ ฟังราคาพิเศษนะถ้าเอาองค์เดียวเอาไปองค์ละ500นะฮะเอาองค์เดียวไปองค์ละ500แต่ถ้าท่านจะเหมาก็นี่เลยนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ ตะกรุดทองคำ4องค์นี้นะฮะ ท่านไหนจะเอานะครับ นี่เลยนะครับ4องค์นี้นะฮะ ท่านไหนจะเอานะครับเนื้อเหล็กไหลเพลิงตะกรุดทองคำเนื้อชานหมากตะกรุดทองคำเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดทองคำเนื้อผงธูปตะกรุดทองคำ4องค์นี้นะฮะ ใครจะรับนะฮะตะกรุดทองคำนะฮะ4องค์นี้รับ4องค์นะ4องค์ผมขอที่ 1,500 บาท4องค์ 1,500 บาทปิดไปเหมาไปนะเอาองค์เดียวองค์ละ500แต่ถ้าเอา4องค์ 1,500 ปิดไปครับ ผ่านไปนะครับ4องค์นี้ให้ 1,500 นะครับปิดไป นะครับเดี๋ยวเรามาดู รายการ ในลังนะฮะรายการลุ้นในลัง เดี๋ยวจะแกะให้ทุกท่านชมนะครับรายการลุ้นในลังนะฮะ นะครับ รายการลุ้นในลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างสวยๆนะฮะ โอ้โหนี่ฝังตะกรุดเงินฮะ นี่ดูใบรายการตรงนี้ลูกค้านี่ รายการที่ 1.15 นะครับ 1.15 เป็นเนื้อเหล็กไหลเพลิงฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะนี่คือตะกรุดเงินครับเหล็กไหลเพลิงนะฮะ เหล็กไหลเพลิงตะกรุดเงิน1ดอกครับ นี่เลย ด้านหลังเลข558เลข558ครับ เหล็กไหลเพลิงตะกรุดเงินครับ นี่ตะกรุดเงินแบบนี้นะ เหล็กไหลเพลิงตะกรุดเงินนะครับ ผมขอที่250 บาทครับใครรับปิดมานะฮะ ขอ250 บาทครับ250 บาทนะครับ250 บาทใครรับปิดไปนะฮะ ถ้าใครจะเอารายการลุ้นก็ลุ้นละ100 บาทนะรายการลุ้นนะฮะรายการลุ้นคือแบบนี้ ยังไม่แกะซีลตอนนี้ให้ลุ้นละ100 บาทรายการลุ้นแบบนี้ไม่แกะซีลนะ แต่ถ้าใครไม่อยากลุ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครไม่อยากลุ้นก็ไม่เป็นไรนะครับตะกรุดเงินตะกรุดทองฝาบาทตะกรุดทองแดงยังมีตัวเซอร์ไพรส์ก็ยังมีนะอยู่ในนี้นี่ตะกรุดเงิน2ดอกครับ มาครับตะกรุดเงิน2ดอกครับ รายการที่ 1.21 ครับชัดเจน 1.21 คือเนื้อผงพุทธคุณโรยมวลสารเก่าฝังตะกรุดเงิน2ดอก1ลังมีแค่3องค์ นะครับนี่ตะกรุดเงิน2ดอกครับนี่เลยสวยๆนะเดี๋ยวดูให้ว่าเลขอะไร นะครับ เลข406ครับ องค์นี้นะขอ300 บาทครับปิดตารุ่นแรกนะครับออกวัดบางน้ำชนนะฮะ ปิดตารุ่นแรกสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่วัดบางน้ำชน หลวงปู่นงท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะท่านบวชให้นะฮะของแรงนะครับเก็บได้นะครับรุ่นแรกนะฮะเอาไป300นะครับ ใครจะเอารายการลุ้นละ100นะครับแต่ถ้าไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เอารายการลุ้นก็รอชมได้เลยครับ รอองค์ที่แกะก็ได้ครับ แต่ถ้าเดิมๆไม่ฝังตะกรุดก็ให้100เดียวนะลูกค้าอย่างนี้ให้100นะ เนื้อผงธูปนะองค์นี้นะครับ เนื้อผงธูปนะครับ แบบนี้ผมให้100 บาทนะ นี่ไม่มีฝังตะกรุดไม่มีออปชั่นใดๆ เลข495เอาไป100องค์นี้ใครรับปิดไป100นะครับปิดไป100นะครับเดิมๆไม่มีฝังตะกรุดนะ เดิมๆให้100นะครับ ใครรับก็ปิดมานะครับ ใครรับองค์ไหนปิดมาเลยหรือท่านจะเอารายการลุ้นก็ได้ ลุ้นละ100 บาทนะตอนนี้ให้ลุ้นละ100 บาทนะครับนะ นี่นะครับอันนี้คือ รายการที่ 1.17 นะครับ 1.17 นะครับ 1.17 เนื้อเหล็กไหลเพลิงฝังตะกรุดทองฝาบาท2ดอก ตะกรุดทองฝาบาทแบบนี้นะเนี่ยมาดู นี่คือตะกรุดทองฝาบาท2ดอกนะครับ เลข115เอาไป200ฝังตะกรุดทองฝาบาทให้200ครับใครรับปิดมานะใครรับปิดมาเลย นะครับปิดมานะครับ แบ่งปันทุกท่านไปนะครับ ใครอยากได้ครับรุ่นแรกครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตาบูชาครู รุ่นแรกครับนี่คือรุ่นแรกนะฮะ เก็บก่อนได้ก่อนสร้างน้อยรุ่นแรกครับนะ อันนี้รายการที่ 1.19 ดูไปรายการตรงนี้นี่เห็นไหม นี่ก็จะมีฟองน้ำเห็นไหมเวลาเราเปิดผ้ามานะลูกค้านี่เห็นนะ เปิดผ้ามาปุ๊บนะท่านดึงฟองน้ำตรงนี้ออกปั๊บท่านจะเห็นใบรายการ 1.19 นะพอเราเห็นใบรายการปุ๊บเราก็มาดูใบรายการนะครับ 1.19 นี่ 1.19 เนื้อเหล็กไหลเพลิงโรยผงตะไบประธานเก่านะครับนี่นะ แบบนี้ให้100 บาทลูกค้านะครับเอาไป100นะครับเดี๋ยวแกะให้ดู นะไม่มีฝังตะกรุดแบบนี้นะเพียวๆเดิมๆให้100เนื้อเหล็กไหลเพลิงนะครับนี่ลูกค้าหายากนะฮะ เลข633ครับให้100 บาทนะครับ นี่นะ100 บาทนะครับนะแบ่งปันทุกท่านไป นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวส่องความสวยทุกท่านชมบ้างดีกว่า บางท่านบอกอยากเห็นใกล้ๆนะครับนี่ พระสวยมากลูกค้า เดี๋ยวส่องให้ชม ให้ดูมวลสารก่อนนี่คือเหล็กไหลเพลิงนะฮะ นี่คือเนื้อเหล็กไหลเพลิงนะฮะ ดูองค์พระดูเนื้อหามวลสารนะครับ นี่คือเหล็กไหลเพลิงนะฮะ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่ง นะปรับกล้องก่อน นี่คือเหล็กไหลเพลิงนะเนื้อเหล็กไหลเพลิง หาดูมวลสาร ดูเนื้อหามวลสารครับ เป็นไงฮะ สวยงามมากครับ100 เดียวนะครับนี่ฮะนี่มวลสารแบบจัดเต็มนะนี่เห็นไหม ดูนะฮะรุ่นแรกนะหลังยันนะเลข633ครับเนื้อเหล็กไหลเพลิงครับองค์นี้100 บาทนะครับนะฮะ ราคาแบ่งปันนะครับนะใครเอานะฮะ100 เดียวครับ100 เดียวนะครับนะ องค์ที่ไม่ฝังตะกรุดอย่างนี้ให้100 เดียวนะครับ ราคาแบบโอ้โหลูกค้านะครับท่านจะหาจากไหนได้ครับอ่ะ อย่างองค์นี้ก็100 เดียวครับเนื้อ ผงธูปฮะเดี๋ยวออกมาส่องให้ท่านชมนะฮะ นี่คือเนื้อผงธูปครับ เป็นไงฮะสวยมากลูกค้า เดี๋ยวให้ดูเนื้อหามวลสารด้านใน ลูกค้า ดูนิ้วมือ สวยมากครับ ใบหูดูนิ้วมือครับนิ้วมือครบ5นิ้วนะฮะนี่ ดูมีเล็บมือด้วยนะฮะนี่ ท่านดูเอาครับดูความสวยฮะ นิ้วเท้า จำตำหนิเอานะครับลูกค้า กำไลต้องมีสองข้างนะฮะกำไลข้อเท้า สวยงามครับ หลังเป็นยันนะนะข้างบนก็มีคำว่าบูชาครู เป็นยันนะหลวงปู่โต๊ะเลข495นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดบางน้ำชนธนบุรีปี65นะครับ สวยงามนะครับนี่คือ เนื้อผงธูป108วัดนะองค์นี้ก็100เดียวครับนี่ เห็นไหมเก็บไว้บูชาได้ฮะ องค์ละ100หรือจะเอารายการลุ้นก็ได้ ก็ลุ้นละ100หรือจะเอารายการแถมยกลังนะครับ รายการอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ ลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวจะแกะให้ทุกท่านชมนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ทุกท่านชมนะฮะ ผมจะจำกัดนะครับไว้ที่ประมาณ20นาทีนะครับลูกค้า เดี๋ยวคลิปจะยาวเนิ่นนานเกินไปเนาะ นี่คือตะกรุดทองแดงครับ รายการที่ 1.18 ฮะเนี่ย 1.18 1.18 นะเนื้อเหล็กไหลเพลิงฝังตะกรุดทองแดง2ดอก ตะกรุดทองแดง2ดอกแบบนี้ก็เอาไป200ลูกค้านะครับ200นะขอ200นะครับ ตะกรุดทองแดง2ดอกเอาไป200บาทนะนี่ เห็นไหม ด้านหลังเลข885ครับนี่เหล็กไหลเพลิงนะ ตะกรุดทองแดง2ดอกขอ200นะครับขอ200นะ ราคาแบ่งปันทุกท่านไปนะฮะขอ200นะครับ แกะอีกนะฮะแกะอีก แกะไปเรื่อยๆฮะอาจจะไม่หมดนะครับเพราะว่า1ลังก็มีตั้ง100องค์นะก็แกะไป เดี๋ยวจะมาทำ EP ที่2 EP ที่3จนกว่าจะแกะหมดนะฮะนี่คือ รายการที่ 1.4 ครับ 1.4 ครับ 1.4 เนื้อชานหมากฝังตะกรุดทองฝาบาท2ดอกครับนี่ เอาไป200ลูกค้านะครับ200ครับนี่ให้200ทองฝาบาท2ดอกให้200ครับปิดไปครับ เลข477เอาไป200บาทครับ200บาทปิดไปครับ แบ่งปันทุกท่านไปนะท่านไหนเอาเยอะผมลดให้นะครับท่านติดต่อท่านแจ้งมาเลยท่านจะเอาองค์ไหนบ้าง ท่านชี้มาท่านจิ้มมานะครับเอาเยอะผมก็ มีราคาพิเศษให้ท่านนะฮะ แบ่งกันไปเราอย่าไปคิดมากครับ สอบถามได้นะฮะท่านชอบเนื้อไหนองค์ไหนท่านสอบถามได้นะคุยราคากันได้นะท่านพอใจ เท่าไหร่อันนี้เนื้อเหล็กไหลเพลิง 1.17 นะครับ เนื้อเหล็กไหลเพลิงฝังตะกรุดทองฝาบาท2ดอกนะครับ ตะกรุดทองฝาบาท2ดอกนะครับ องค์นี้เลข 7 79ใช่ไหมฮะ797เนาะ แป๊บนึงนะผมดู798นะนี่798นะครับนี่ ตะกรุดทองฝาบาท2ดอกแบบนี้ก็เอาไป200นะครับ ขอ200นะฝังตะกรุดนะขอแค่200นะครับปิดไปนะลูกค้านะ ปิดไปนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ฝังตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงินผมขอ250บาทครับนะ ตะกรุดเงินขอ250ครับนะ อันนี้คือ เนื้อชานหมากนะครับชานหมากนะฮะ ฝังตะกรุดเงิน1ดอกแบบนี้นะฮะ นี่เลย ชานหมากฝังตะกรุดเงิน1ดอก เลข21นะผมขอ250บาทครับส่งฟรีนะส่งฟรีอย่างเดียวนะครับส่งฟรีอย่างเดียวนะครับนะ นะครับ ส่งฟรีอย่างเดียวนะครับ เก็บนะครับ ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆประมาณ20นาทีนะฮะจำกัดเวลาไว้ประมาณ20นาที แล้วผมก็จะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมา ลง YouTube เพิ่มนะนี่คือรายการที่ 1.4 ครับ 1.4 เนื้อ ชานหมากนะฝังตะกรุดทองฝาบาท2ดอกนะเอาไป200ครับ200องค์นี้200เลข3 3 2 4 3 4เลข324เอาไป200ครับ200ปิดมา ใครรับปิดมาเลยนะครับ ถัดไปนะผมจะไปอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยวเวลาจะ หมดเวลาก่อนนะครับผมจะเผื่อเวลาไว้แพ็คพัสดุ ส่งให้ทุกท่านด้วยนะท่านไหนที่สั่งจองไว้ อันนี้ เนื้อผงพุทธคุณ ตะกรุดทองแดง2ดอก เลข589เอาไป200ครับ ขอ200บาทครับปิดมานะใครรับปิดมาเลย นะครับองค์ถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับ เปิดขึ้นมานะครับเนื้อ ชานหมากครับ ชานหมากฝังตะกรุดทองฝาบาท2ดอก นี่เอาไป200บาทครับ เลข398นะเอาไป200นะครับ398นะครับนี่นะครับ200นะฮะใครรับก็ปิดมานะครับ รับองค์ไหนอย่างไรท่านปิดมานะครับนี่อย่าลืมว่าพระปิดตารุ่นแรกนะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกออกวัดบางน้ำชนนะฮะรุ่นแรกนะครับ วัดของลูกศิษย์ท่านนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะฮะหลวงปู่นงนะครับ ตะกรุดเงินครับ นี่คือชานหมากตะกรุดเงิน1ดอกครับ ขอ250บาท นะจีวรเป้งๆเลย เลข139นะ139นะครับนี่ ขอที่250 บาทนะ250 บาทพอนะครับแบ่งปันทุกท่านไปนะครับตะกรุดเงินนะฮะ นะครับ ไปนะครับ แกะอีกสักองค์สององค์นะฮะสัก5องค์ก็แล้วกันนะครับ ก็จะ20 นาทีพอดีนี่ตะกรุดทองแดงครับเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ ตะกรุดทองแดงคู่นะ2ดอกเอาไป200นะครับ200นะ2ดอกก็200นะฮะนี่ แล้วแต่ท่านชอบนะครับนี่ เลข328นะเอาไป200ครับองค์นี้ ให้200 บาทนะครับใครรับก็ปิดมา200 บาทเนื้อผงพุทธคุณครับ ใครรับก็ปิดมาเลยนะครับ นี่นะครับ หรือใครจะเอารายการลุ้นก็ให้ลุ้นละ100 บาทครับ ลุ้นละ100 บาทไปเลยครับเอาเยอะลดให้อีกนะท่านติดต่อเข้ามาท่านเอาเท่าไหร่ นะผมมีราคาพิเศษให้ท่านท่านเอาเยอะ เนื้อเหล็กไหลเพลิงครับ เพียวๆองค์นี้ไม่ฝังตะกรุดนะครับ เอาไป100 เดียวแบบนี้100 เดียวนะครับนะ100 บาทเท่านั้น เนื้อเหล็กไหลเพลิง โอ้เลข1133 100 เดียวครับปิดมา1133 100 บาทครับไม่ฝังตะกรุดครับเหล็กไหลเพลิงเนื้อเหล็กไหลเพลิงนะ1133นะครับ ปิดไปนะครับใครจะรับก็ปิดไปนะครับ อีกหนึ่งองค์สุดท้ายนะครับ ก่อนที่ ผมจะ ไปเริ่มดำเนินการแพ็ควัสดุแล้วนะครับหนึ่งองค์สุดท้ายนะฮะมาดูกันว่าเป็นเนื้ออะไร นี่ให้100 เดียวนะครับองค์นี้นะฮะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณนะฮะ ไม่ฝังตะกรุดนะครับ เนื้อผงพุทธคุณครับเลข2270ครับไม่ฝังตะกรุดเอาไป100 บาทใครรับปิดมานะฮะใครรับก็ปิดมาเลยนะครับนะองค์ละ100นะครับหรือท่านจะเอารายการลุ้นก็ได้เดี๋ยวให้ดูรายการลุ้น รายการลุ้นเป็นแบบนี้ลูกค้า นี่คือรายการลุ้นเขาจะ มีซีลหุ้มท่านก็ไปลุ้นนะว่าท่านจะได้เนื้ออะไร จะได้ตะกรุดเงินตะกรุดทองฝาบาทตะกรุดทองแดงนะฮะแต่ตะกรุดทองคำไม่อยู่แล้วตะกรุดทองคำผมแกะหมดแล้วนะครับนะนี่คือลุ้นละ100 บาทนะครับนะกับพระปิดตานะจัมโบ้บูชาครูพระปิดตาบูชาครูหลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณวัดบางน้ำชนนะออกที่วัดบางน้ำชนหลวงปู่นงอภิชาโตนะครับนี่คือรุ่นแรกนะอย่าลืมนะครับนี่คือรุ่นแรกนะครับออกวัดบางน้ำชนถ้าท่านชอบรายการลุ้นก็ลุ้นละ100หรือชอบเนื้อไหนที่ผมแจ้งราคาไปแล้วท่านก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ